สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะสำหรับช่วงเช้าของวันอังคารครับผมราคา300 บาทครับผม ทุกรายการเลยนะพี่นะ ซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ500 บาทเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองจับคู่กันดูนะครับเผื่อจะถูกใจองค์ไหนนะพี่นะช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวมาลองเริ่มรายการที่1กันดูเลยนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนนะพี่นะมาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่1ครับผมนี่ นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะพี่นะอย่าเพิ่งรีบปิดนะพี่นะดูให้ชอบ ดูให้ถูกใจกันก่อนนะครับผมนี่ ถูกใจแล้วก็โทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะพี่นะ นี่จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข1ครับผมถูกใจองค์ไหนก็จดหมายเลขไว้ก่อนก็ได้นะพี่นะจับคู่แล้วก็โทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยครับผมนี่ ครับ นี่จะเป็นพระสมเด็จหมายเลข1ครับผมค่อยๆดูค่อยๆเลือกรับชมกันไปนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะพี่นะอันนี้ผมต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับผม ไม่ต้องรีบนะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผม นี่ครับ นี่ครับรายการที่1ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่2ครับผม นี่ครับ นะครับรายการที่2ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่3ครับ นี่ครับในรายการที่3ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข4ครับผม นี่จะเป็นหมายเลข4นะพี่นะตรงนี้ นี่ครับหมายเลข4ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลข5ครับผม นี่ครับหมายเลข5ครับผม300 บาทครับ ต่อไปเป็นหมายเลข6อันนี้เป็นปู่ทวด วัดพระโคะครับผมน่าจะใช่นะพี่นะเนี่ย เป็นแบบนี้นะพี่นะ ตรงนี้จะเป็นหมายเลข6นะพี่นะนี่ นี่ครับหมายเลข6ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเสมาปู่ทวดหมายเลข7อันนี้ก็ออกวัดพระโคะเหมือนกันนะพี่นะแต่นี้ น่าจะเป็นปีใหม่นะพี่นะเนี่ยเป็นหลัง ตาโล่ตำรวจนะพี่นะ ออกวัดพระโคะนะพี่นะเนี่ย นี่ครับหมายเลข7ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระเนื้อผง หลวงพ่อโสธรครับผมนี่หมายเลข8ครับผมนี่พร้อมเลี่ยมเดิมๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ เป็นพระเนื้อผงหลวงพ่อโสธรครับผม นี่ครับมี คำว่ารุ่นหนึ่งนะพี่นะเนี่ย นี่ครับผมนี่ หมายเลข8ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข9อันนี้เป็นหลวงปู่หมุนนะพี่นะดวงเศรษฐีครับผมเป็นดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนหมายเลข9นะครับผมนี่องค์นี้ นะครับดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนครับผม หมายเลข9ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระลีลาหมายเลข10อันนี้เป็นพระลีลานะสิงห์ป้อนเหยื่อ นี่หมายเลข10ครับผมพร้อมเลี่ยมกรอบวินเทจมาแล้วนะพี่นะ นี่ครับอันนี้จะเป็นรายการที่10นะพี่นะ300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนี่หมายเลข11ครับผมเป็นเหรียญหันข้างพระอาจารย์ฟั่นครับผมนี่ นี่ครับหมายเลข11ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญสแตมป์หลวงพ่อคูณหมายเลข12รุ่นบารมีนะพี่นะเนี่ย เป็นเหรียญสแตมป์และเลี่ยมเก่าๆมาเลยนะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญสแตมป์รุ่นบารมีหลวงพ่อคูณนะพี่นะ นี่ครับ ไม่รู้จะส่องเห็นหรือเปล่านะพี่นะ แต่มีเขาต่อโค้ดนี่นะ นี่ กรอบลายมากเลยนะพี่นะเนี่ย จะมีต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะพี่นะเนี่ย รุ่นบารมีนะครับผมเนี่ย นี่ เป็นหมายเลข12ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข13อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อเปื้อง นี่ เหรียญเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะเนี่ย เหรียญหลวงพ่อเปื้องครับผมนี่ เนี่ยเหรียญเนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ นี่ทางโซนสุพรรณครับผมนี่ ทางโซนสุพรรณนี่ปี2526นะพี่นะ วัดสุวรรณภูมินี่สุพรรณบุรีนะพี่นะนี่ หลวงพ่อเปื้องครับผมหมายเลข13ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลข14วันนี้ได้มา3องค์หรือ4องค์นี่แหละนะพี่นะ วันนี้ได้มาเพิ่มครับผม นี่ จะเป็นหมายเลข14นะพี่นะองค์นี้ นี่ หมายเลข14ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข15เนี่ยแล้วก็ได้เฉลิมพลมา2องค์นะไม่ใช่ของชุดเมื่อวานนะพี่นะอันนี้ได้มาใหม่นะครับผมเนี่ยคนละองค์ของเมื่อวานนะครับผม เดี๋ยวจะว่าเอาของเมื่อวานมาลงใหม่นะพี่นะ ของเมื่อวานคนละชุดกันนะพี่นะอันนี้เป็นชุดใหม่ของเช้านี้นะครับผมนี่ เพราะว่าเนื้อหาก็จะคนละเนื้อหากันเลยนะพี่นะ นี่ จะเป็นตอกเฉลิมพลครับผมนี่ หมายเลข15ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นอันนี้น่าจะเป็นเฉลิมพลอีกองค์นึงนะพี่นะเดี๋ยวดูก่อน นี่เป็นเฉลิมพลอีกองค์นึงนะเป็นหมายเลข16ครับหมายเลข16ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระอุปคุตหลวงพ่ออิมหมายเลข17อุปคุตหลวงพ่ออิมหลังยันนะพี่นะนี่ หมายเลข17 นี่นานๆเจอมา นานๆเจอทีนะพี่นะเป็นอุปคุตหลวงพ่ออิ่มนะครับผมนี่ ครับผม นานเจอมาทีนะพี่นะข้างหลังเป็นยันนะครับนี่ ครับ นี่เผื่อพี่ท่านใด สนใจนะพี่นะอุปคุตหลวงพ่ออิ่มครับผมนี่หมายเลข17ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลข18 18กับ19เนี่ยได้มาคู่กันนะพี่นะเนี่ย จะเป็นกิ่งของตะเคียนหรือเปล่าเนี่ย ผมได้มาคู่กันแบบนี้นะพี่นะเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะพี่นะเดี๋ยวลองดูองค์18ก่อนแต่มีกิ่งทั้งคู่เลยนะครับผมนี่ แต่มีกิ่งทั้งคู่นะพี่นะ เนี่ยผมได้มาคู่กัน เนี่ยด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะพี่นะเนี่ย นี่ครับ นี่กิ่งดังนะพี่นะกิ่งยังดังอยู่นะครับผมนี่หมายเลข18ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระกิ่งหมายเลข19องค์นี้ก็จะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ นี่ครับนี่กิ่งยังดังอยู่นะครับผมนี่หมายเลข19ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหมายเลขที่20เนี่ยเป็นเหรียญ <coughs> หลวงปู่ทวดหมายเลขที่20นะพี่นะข้างในนี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดกลีบบัวล้อมรอบนะพี่นะเนี่ย เหรียญนี้ผมก็เพิ่งเคยได้มาเหรียญแรกเหมือนกันนะเนี่ย เหรียญแบบเนี้ย นี่ครับผมนี่หมายเลขที่20ครับผม300 บาทครับผม <coughs> ต่อไปเป็นหมายเลขที่21อันนี้เป็นเหรียญ เจ้าคุณนอครับผมนี่เหรียญเจ้าคุณนอปี15หลวงปู่ทิมปลุกเสกครับผมนี่ เหรียญเจ้าคุณนอปี15หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะพี่นะนี่ ครับ เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้นี่เหรียญเจ้าคุณนอครับ นี่ครับผม นี่2515นะพี่นะนี่ มีต่อโค้ดนะครับผม นี่หมายเลขที่21ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเต่า หลวงปู่หลิว นี่เต่าเปิดโลกองค์เล็กนะพี่นะอันนี้เป็นองค์เล็กนะครับผมนี่ เต่าองค์เล็กนะวัดขนาดให้ดูนะพี่นะขนาดเท่าไหร่ ประมาณ นี่ เนี่ยประมาณนี้นะพี่นะเหรียญ10เนี่ยนะ เนี่ย แต่องค์เต่าก็จะอยู่ข้างในเนี่ยวงในของเหรียญ10นะ แต่ถ้าขานี่ก็เลยวงของเหรียญ10นะพี่นะเป็น องค์เล็กเลยนะครับพี่นะเป็นเปิดโลกนะครับผมนี่เป็นหมายเลขที่22นะพี่นะนี่ ครับ เป็นเปิดโลกหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่ ครับหมายเลขที่22ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่23นี่ครับหมายเลขที่23ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่24อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะพี่นะเนี่ย นี่ครับหมายเลขที่24ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีหมายเลขที่25ครับผมเนี่ยเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาท่าบุญนาครุ่นพิเศษนะปี18ครับผมเนี่ย หมายเลขที่25ครับผมเหรียญนี้ นี่ครับหมายเลขที่25ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่26อันนี้เป็น เขาจะเรียกเป็นล็อกเก็ตหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย เป็นหลวงปู่หงนะพี่นะเนี่ย หมายเลขที่26นะ เนี่ย เขาจะเรียกเป็นรูปหรือว่าเป็นล็อกเก็ต เนี่ยหลวงปู่หงนะพี่นะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะเนี่ย นี่ครับผมนี่เป็นหมายเลขที่26ครับผมนี่300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขที่27นะครับ นี่ครับหมายเลขที่27ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขที่28อันนี้เป็นหลวงพ่อเอียครับผมนี่เป็นปิดตาหลวงพ่อเอียนะ องค์นี้ได้เนื้อสวยเลยนะพี่นะเผื่อพี่ๆท่านใด เขาเรียกว่าอะไรนะรู้จักเหรอพี่นะผมอะไม่รู้จักนะพี่นะไม่ใช่อะไรนะ เพิ่งเคยได้มาองค์แรกเลยเนี่ยเห็นเนื้อหาสวยๆนะพี่นะปกติจะได้แต่เหรียญนะครับหลวงพ่อเอีย อันนี้เป็นปิดตานะพี่นะเป็นปิดตาหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพี่นะเนี่ย เดี๋ยวลองไปเสิร์ชข้อมูลกันก่อนได้เลยนะพี่นะเนี่ยเป็นปิดตาหลวงพ่อเอียนะครับผมปกติผมจะได้แต่เหรียญอย่างเดียวเลย ในวันนี้เจอเป็นปิดตามาแล้วเนื้อหาแบบว่า สวยเลยอะนะเนี่ย เนื้อหาสวยเลยนะพี่นะเนี่ย หมายเลขที่28ครับผม300 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระซุ้มกอหมายเลขที่29นี่ พระซุ้มกอหมายเลขที่29 นี่ครับหมายเลขที่29ครับผม300 บาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายครับผมหมายเลขที่30ครับผม นี่ เป็น เขาเรียกพระศิวลีหรือเปล่า เนี่ย ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกครับผมเนี่ย ปี17นะพี่นะ เนี่ย ปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่นะ นี่ หมายเลขที่30นะเหรียญเนี้ย ที่ระลึกในงาน สมโภชพระบรม สารีริกธาตุนะพี่นะเนี่ย ปี2517นะพี่นะ แต่ห่วงไม่น่าจะใช่ห่วงเดิมเขานะ น่าจะเป็นห่วงเขามาใส่ใหม่นะครับผมนี่ หมายเลข30ครับผม300 บาทครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแค่ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ